ต่อมาต่อนะครับ เรา ใส่สไตล์เสร็จกำหนดใส่สไตล์ให้รูปแบบเอกสารเราแล้วนะครับ เราก็มาใส่ จัดรูปแบบก็คือมาคลิก ด้าน ลูกศรชี้ลงนะครับ ในกรอบ เครื่องมือ ที่ที่ชื่อว่าสไตล์นะครับ อาจารย์ไม่ขึ้น นะครับ เครื่องอาจารย์เป็นเลยปกติจะขึ้นเลยนะครับ มันบางนะครับคลิกแล้วมาแล้วมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราคลิกเสร็จ จะอยู่ ขึ้นเมนูฝั่งนี้ฝั่งขวามือนะครับ มาให้ เราไปเลือกแก้ไขตรงหัวเรื่องหนึ่งนะครับ เลือกให้ถูกอันนะครับ ทำทีอัน เอาเมาส์มาชี้เสร็จก็จะมีสามเหลี่ยมด้านหลังอยู่ เล็กๆนะครับ คลิกปรับเปลี่ยนนะครับ มาปรับเปลี่ยนเสร็จ ตรงหัวเรื่องหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นชื่อของเขาเราก็เปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีเป็นอัตโนมัติ อะไรต่างๆในนี้นะครับ อันนี้จัดรูปแบบคร่าวๆข้างนอกก่อนคือ ตามตัวอย่าง ตรงบทที่หนึ่งจะอยู่กึ่งกลางหน้ากระดาษนะครับ อันนี้คือเราจะเห็นว่ากึ่งกลางแล้ว ตัวหนาอักษรหนานะครับ แล้วก็ตัวหนังสือจะใหญ่ขึ้น ก็จะประมาณสิบ สิบแปด ฟอนต์สิบแปดนะครับ ก็คือฟอนต์ประมาณสิบแปด กึ่งกลางตัวหนานะครับ เรามาจัด เข้ามาอีกตรงนึงนะครับ คือตรงรูปแบบคลิกสามเหลี่ยมแล้วก็เลือกฟอนต์นะครับ ฟอนต์เสร็จ ตรงฟอนต์แรกข้างบนนะครับ เลือก ที เอช สารบัญครับ ฟอนต์สารบัญ ถ้าใครไม่มีก็ดาวน์โหลดไปติดตั้งได้นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ท่านถ้าใครไม่มีฟอนต์ไทยสารบัญก็ แจ้งอาจารย์มาได้ เดี๋ยวอาจารย์ส่งลิงก์ให้โหลดครับ ที เอช สารบัญ พี เอช เค นะครับ เลือกฟอนต์นี้ ตัวหนา สิบแปด แล้วตรงภาษาที่ซับซ้อนตรงนี้จะเป็นภาษาไทยนะครับ เลือก ที เอช สารบัญ พี เอช เค พี เอช เค เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็สไตล์ฟอนต์ก็ตัวหนา แบบอักษร แบบอักษรสิบแปดหรือยี่สิบ เอายี่สิบเอาข้างบนเอายี่สิบด้วยนะครับเอายี่สิบดู ข้างบนยี่สิบข้างล่างยี่สิบนะครับ สีก็อัตโนมัตินะครับ ได้เสร็จก็กดตกลง กดตกลงนะครับ สังเกตว่า เราทำเสร็จคลิกเสร็จ รูปแบบจัดเอง อัตโนมัติเลยนะครับก็คือเด้งมาเลย ถ้าเรามีอยู่ เป็นร้อยหน้าเราก็ไม่ต้องไป ไฮไลท์ทีอันทีอันแล้วก็มาใส่นะครับ ตรงบทที่สองก็จะเด้งมาให้เองอัตโนมัตินะครับตรงนี้ ตรงนี้มาให้ บรรณานุกรมก็เปลี่ยนให้อัตโนมัติอันนี้คือสะดวกสบายเวลาเราทำรูปเล่มรายงานงานวิจัยเรานะครับ ทำทีเดียวออกมาให้หมดนะครับ ตรงนี้หัวข้อที่หนึ่งทำไมเด้งมาเหมือนกัน เพราะว่า อาจารย์ใส่ สไตล์ผิดนะครับก็คือจริงๆมันต้องเป็นหัวเรื่องสองอาจารย์คลิกเรียกใหม่ครับเป็นหัวเรื่องสอง พอได้เสร็จก็ไปแก้ไขหัวเรื่องสองต่อนะครับ หัวเรื่องที่สอง ทำเหมือนเดิมนะครับปรับเปลี่ยนนะครับแล้วก็ใส่สี แก้ฟอนต์ตรงนี้ก็ใส่ก็ได้นะครับ ที เอช สารบัญก็ได้นะครับฟอนต์สิบหก ตัวหนานะครับ ตอนนี้มันชิดซ้ายนะครับเลือกชิดซ้ายแล้วก็มารูปแบบแล้วก็ มาตรงฟอนต์นะครับ ทำเหมือนเดิมครับ ที เอช สารบัญนะครับตรงนี้ ภาษาไทยจะอยู่ เป็นภาษาที่ซับซ้อนนะครับข้างบนจะเป็นภาษาอังกฤษ ที เอช สารบัญ พี เอช เค นะครับเลือกเป็นตัวหนานะครับ ฟอนต์ สิบหกนะครับสิบหกหนา ข้างบนก็เหมือนกันนะครับสีก็อัตโนมัตินะครับเลือกเสร็จก็โอเค ตกลงนะครับสังเกตว่า รูปแบบของเรา ถูกเปลี่ยนไปเรียบร้อย ต่อมานะครับเนื้อหาต่างๆพวกนี้ เราก็ใส่เป็น รูปแบบปกติจะเป็นฟอนต์เราก็แก้ไขเหมือนกันฟอนต์ ที เอช สารบัญนะครับมาเข้ามาแก้ไขในนี้เลยก็ได้นะฟอนต์ ที เอช สารบัญ ตัวนี้จะเป็นตัวหนังสือธรรมดานะครับ สารบัญ พี เอช เค นะครับ ตัวธรรมดาตัวธรรมดาฟอนต์สิบหกนะครับฟอนต์มาตรฐาน ฟอนต์สิบหกมาตรฐาน สีดำนะครับ ก็ได้เสร็จ กดตกลงนะครับ รูปแบบก็จะเปลี่ยนไปให้ทั้งหมดทั้งหน้าตอนนี้อาจารย์ขอแก้ไขคำผิดนะครับวิธีนะครับ วิธี เทคโนโลยีครับโนหาย โอเคครับอันนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อย รูปแบบมาเรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ค่อย จัดให้ดูสวยงาม พิมพ์ผิด อ๋อแต่ว่าสังเกตว่า เนื้อหามันจะ กราฟนะครับ ตรงปกติ ลองมาปรับเปลี่ยนอีกทีนึงนะครับ รูปแบบพารากราฟนะครับคือตรงแท็บ ตรงย่อหน้านะครับ ตรงหลังเนี่ยเราปรับเปลี่ยนเป็นศูนย์นะครับมันมันห่างเกินไปนะครับอันนี้เลือกเป็นบรรทัดเดียว บรรทัดเดียวก็เนื้อหาจริงๆมันต้องชิดกันนะครับ แบบนี้ครับ ก็จะเปลี่ยนไปให้หมด ต่อมาเรามาจัดรูปแบบกระบวนการตรงนี้เราจะใส่ข้อความสไตล์ศิลป์นะครับ ถ้ามัน เนื้อที่ไม่พอก็ enter ลงไปด้านล่างนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ลากคลุมเสร็จแล้วก็มาเลือก แทรกนะครับ ตรง อักษรศิลป์นะครับ เลือกข้อความศิลป์รูปแบบให้เขานะครับเอาแบบไหนก็ได้สักตัวหนึ่งนะครับ มันอาจจะไม่เหมือนกับใบงานที่อาจารย์ส่งให้นะครับเพราะว่า แต่ละเวอร์ชันไม่เหมือนกัน คลิกเสร็จก็ลากมาใส่ ให้ดูสวยงามนะครับตรงนี้ เราสามารถย่อได้นะครับย่อเล็กใหญ่ได้ ย่อใหญ่ได้ ถ้ามันไปซ้อนอยู่ด้านหลังเราก็ enter ให้ลงมาอีกด้าน ให้อีกบรรทัดหนึ่งนะครับ ต่อมาเรามาทำ ทำนี้นะครับก็คือใบงานของเรา จะเห็นเป็นคอลัมน์นะครับคอลัมน์สองคอลัมน์คอลัมน์ทำยังไงก็คือให้ลาก ส่วนที่เราต้องการทำคอลัมน์นะครับตั้งแต่กระบวนการจนมาถึงปฏิบัติข้อห้าปฏิบัตินะครับ มาที่ ตรง ตรงเค้าโครงนะครับ ด้านบนตรงนี้เราจะเรียกว่า แท็บเมนูนะครับก็คือ ribbon เมนู แต่ละ ribbon ก็จะมี tool หรือว่าเครื่องมือต่างๆให้เราเลือกใช้งานจะอยู่เป็นหมวดหมู่นะครับ ส่วนในการจัดคอลัมน์แบ่งคอลัมน์ จะอยู่ในเค้าโครงนะครับ อันนี้ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็น่าจะเป็น layout นะครับอันนั้น ก็จะเห็น tool ที่ชื่อว่าคอลัมน์คลิก ตัวอย่างเขามีสองคอลัมน์เราก็เลือกสองนะครับก็จัดมาเองอัตโนมัติ ครับตรงนี้ แต่ถ้าเราจัดให้ดูสวยงามนะครับตัวหนังสือมันไม่ตรงกัน เราก็มาหน้าแรกนะครับ ให้เหยียบตัวหนังสือแบบกระจายแบบไทยนะครับตรงนี้เลือกเคาะ ทูลเครื่องมือกระจายแบบไทย ตัวหนังสือก็จะสวยงามย่อหน้าย่อหน้าก็กดเอาเมาส์มาคลิกหน้ากอไก่นะครับกดแท็บครั้งหนึ่ง ก็จะได้ ส่วนตรง หัวข้อลำดับนะครับ ข้อหนึ่ง มีความรู้จนถึงข้อห้านะครับเรามาใส่ ลำดับให้เขาก็มาคลิกลากคุณเสร็จก็ คลิกหนึ่งสองสามครับตรงนี้ตรงสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับแล้วก็กำหนดรูปแบบตัวเลขใหม่นะครับของเขาจะมี เป็นเลขไทยนะครับ รู้สึกว่าเป็นเลขไทยเราก็หาเลขไทยนะครับตัวนี้ เลขไทยแต่ว่ามันจะมีวงเล็บเปิดข้างหน้านะครับเราพิมพ์เราเองแล้วก็ด้านหลังจุดเราไม่เอาเราก็ใส่วงเล็บปิดนะครับ พิมพ์เอานะครับวงเล็บเปิดวงเล็บปิด ได้เสร็จก็กดตกลงครับก็จะมาเองอัตโนมัติ แต่ว่ารูปแบบของเราถูกเปลี่ยนไปนะครับไม่เป็นไรเราก็ ไปเปลี่ยนฟอนต์เอาได้นะครับฟอนต์ไทยสารบัญสิบหก แบบนี้นะครับ ส่วนเนื้อหาที่พิมพ์มาเกินแต่แรกเราก็ลบทิ้งนะครับหนึ่ง นี้ลบออก ก็จะได้ เหมือนกับตัวอย่างนะครับ ประมาณนี้คล้ายๆตัวอย่าง ไม่เหมือนเป๊ะก็ไม่เป็นไรนะครับตัด คำถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่า Word แต่ละเวอร์ชัน มันจะต่างกันเล็กน้อยนะครับ นี้ได้เสร็จ ส่วนตรงนี้ อันที่สองไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับอันนี้เราสามารถลบขึ้น ลบขึ้นไปได้ สองไม่ทำอะไรส่วนตรง x x x นะครับเนื้อหาของบทที่สองเราให้ย่อหน้าหนึ่งแท็บนะครับ หัวข้อ ย่อหน้าหนึ่งแท็บเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ย่อหน้าหนึ่งแท็บหนึ่งแท็บ ย่อหน้าหนึ่งแท็บทุกอันเลยนะครับ ถ้ามันล้นไปอีกบรรทัดอื่นไม่เป็นไรนะครับหรือเราอาจจะลบ เนื้อหาออกก็ได้ไม่เป็นไรอันนี้คือ ไม่มีผล พอพอมาถึงขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ในการสอบก็เหมือนกันนะครับ ก็คือคำชี้แจงข้อสองนะครับก็คือให้นักศึกษาใช้เทคนิคการสร้างสารบัญนะครับเพื่อทำให้ มีส่วนสารบัญดังตัวอย่างนะครับตัวอย่างคือในกรอบสี่เหลี่ยมตัวนี้ครับ ประกอบด้วยแทรกส่วนนี้ครับให้มันแสดงออกมานะครับส่วนนี้เรา เราจะไม่ได้พิมพ์เองนะครับส่วนนี้ ระบบ ของ Microsoft Word จะทำงานให้เองนะครับ เวลาเราพิมพ์งานไปพิมพ์งานงานวิจัยนะครับ มีอยู่เป็นร้อยหน้าร้อยแผ่นนะครับ เวลาเรามาพิมพ์สารบัญเราก็ต้องไปเรียกว่าบทที่สามอยู่หน้าที่แปดสิบหรือว่าหน้าที่ห้าสิบประมาณนี้ครับ หน้าห้าสิบแล้วก็ค่อยมาพิมพ์ตัวเลข เมื่อก่อนเราจะพิมพ์แบบนี้เองใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวนี้เครื่องมือตัวนี้สามารถทำให้เราสะดวกสบายโดยไม่ต้อง มานั่งไล่ว่ามันอยู่หน้าไหนนะครับ นี้เรา enter ขึ้นมาหน้าใหม่เลยนะครับอันนี้อาจารย์ enter มาหน้าที่สาม หน้าที่สาม หน้าที่สามครับเอาเมาส์มาคลิกไว้อยู่หน้าแรก หน้าที่สามบรรทัดแรกนะครับ แล้วแทรก มาเมนูครับเมนูที่ชื่อว่า อ้างอิงนะครับ การอ้างอิงนะครับแล้วก็ตรง คูณอันแรกๆเลยนะครับ คำว่าสารบัญ คลิกสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับ แล้วเลือกเอาสักอันหนึ่งนะครับว่ามันอันไหนตัวอย่างที่คล้ายกันกับ ใบงานของเราหรือว่าโจทย์ที่ให้นะครับ อาจารย์ลองเอาสารบัญอัตโนมัติหนึ่งนะครับ คลิกเสร็จ ก็จะออกมาให้เลยนะครับแบบนี้เลย ใช่เหมือนกับตัวอย่าง คล้ายกันนะครับแบบอักษรของเขาเป็นไทยสารบัญ แล้วตรงนี้เป็นสารบัญเราค่อยมาแก้ไขนิดหน่อยนะครับส่วนเลขอะไร เนื้อหาของเราอยู่หน้าไหน ข้อความตรงนี้มันอยู่หน้าที่สองนะครับ ตัวเลขสองหน้าที่สองก็จะมาแสดงเองอัตโนมัตินะครับ นี้นะครับ บรรณานุกรมเนี่ยครับอยู่หน้าสอง ก็จะมาแสดงเอง นี่คือถ้ามีอยู่ร้อยหน้าเราไม่ต้องกังวลนะครับก็ทำได้สบาย ตรงนี้เราพิมพ์คำว่าสารบัญนะครับ แล้วก็จัดให้ดูสวยงามก็คือจัดรูปแบบคือมาเมนูหน้าแรกนะครับจัดอยู่กึ่งกลางตรงนี้ ใส่สี อัตโนมัติสีดำนะครับ ฟอนต์ สารบัญนะครับ ฟอนต์ตรงนี้ใส่ยี่สิบนะครับอื่นๆใส่ฟอนต์สิบหกพอนะครับ ฟอนต์มาตรฐานจะเป็นฟอนต์ที่สิบหกนะครับอันนี้คือเลือกฟอนต์ สไตล์ฟอนต์ก่อน สารบัญแล้วก็ขนาดสิบหก ตัวบางนะครับอันนี้สีดำโอเค ก็จะ เสร็จสำหรับการทำงานในรูปแบบสารบัญนะครับเรียบร้อยรูปแบบในการจัดก็ถ้าเราพิมพ์ไว้หมดก็จะเสร็จสิ้นเหมือนกันนะครับจะเหมือนกันกับตัวอย่าง จะเหมือนกันกับตัวอย่างครับสังเกตว่า โอเคครับนี่ครับก็จะคล้ายๆกันนะครับ ส่วนงานของสารบัญก็จะออกมาประมาณนี้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าบรรทัดห่างเราก็ไปย่อหน้าได้อันนี้คือเราไปจัดได้ จะทำให้เราสะดวกสบายแต่ถ้าเราทำผิดเราสังเกตดูนะครับว่าเราใส่สไตล์ถ้าหัวหัวข้อหนึ่งจะตรงกันหมดนะครับก็คือถ้าเราใส่ถูก บทที่หนึ่งบทที่สองบทที่สามบรรณานุกรมก็จะตรงกัน ถ้าเป็นหัวเรื่อง หัวเรื่องสองก็คือตรงนี้นะครับ ก็จะตรงกัน ถ้าเราทำถูกนะครับตอนสอบก็ทำแบบนี้นะครับก็ขอให้ทำออกมาให้ได้ ก็จะได้คะแนนเต็มนะครับนี่คือไม่ยาก ทำเสร็จแล้ว save ด้วยนะครับ นี่คือ save อาจารย์ save กดแผ่นดิสก์ด้านบนนะครับการ save Word ก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วต่อมาก็คือในการส่งงาน ไฟล์นี้ให้อาจารย์ตรวจนะครับ อาจารย์ปิดงานก่อน ปิดงานก่อนนะครับ ปิดก่อน เปิดอินเทอร์เน็ตขึ้นมานะครับแล้วก็เข้าเว็บไซต์ Informatics เดี๋ยวอาจารย์ส่งลิงก์ให้อยู่ใน กลุ่ม อีกทีนึงครับ slash Moodle นะครับเข้ามาแล้วก็เหมือนกับขั้นตอนแรกนะครับ ก็ใส่รหัส รหัสชื่อผู้ใช้เป็นรหัสนักศึกษานะครับ รหัสนักศึกษาคือรหัสตัวนี้นะครับ รหัสนักศึกษาคือตัวนี้นะครับ ถ้าใครไม่รู้ก็อาจารย์ขึ้นให้อยู่แล้วก็สามารถจดไว้ได้เลยครับ รหัสนักศึกษาจะใช้จนสอบเลยนะครับ ใส่ทั้งสองช่องเลยนะครับ แล้วก็มาส่งงาน ส่งงานนะครับก็คลิกที่ส่งการบ้านแบบฝึกปฏิบัติ แล้วก็เลือกตรงกลางนะครับเลือกไฟล์นะครับปุ่ม อาจารย์ save ไว้อยู่ใน Document นะครับนักศึกษา save ไว้ที่ไหนก็เลือกเลยครับ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดนะครับ ให้ตั้งชื่อเป็นรหัสนักศึกษานะครับ แล้วก็ Open นะครับแล้วกดอัปโหลดไฟล์ กดขั้นตอนต่อไปนะครับ ถ้าใครอัพเสร็จก็จะ ขึ้น ไฟล์รหัสนักศึกษามาให้นะครับ แล้วอาจารย์ก็จะตรวจให้นะครับว่า ทำมาถูกต้อง ได้คะแนนเท่าไหร่อาจารย์ก็จะกรอกคะแนนให้ แบบนี้นะครับ โอเค อันนี้คือสำหรับการส่งงาน สำหรับการ เรียนการสอนในคาบนี้ก็ พอแค่นี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้อง stop วิดีโอแล้วก็ได้ ทำการอัปโหลดแล้วก็ส่งให้ ดูย้อนหลังได้นะครับ การ stop วิดีโอสักครู่หนึ่ง